สวัสดีค่ะ วันนี้เราได้รับผลิตภัณฑ์จากร้าน Aky To Day นะคะ สั่งสินค้าไปค่ะ ส่งจริงนะคะ ส่งจริงค่ะ สิ่งที่สั่งไปนะคะ โห มีของ แถมน่ารักน่ารักให้ด้วยร้านนี้สุดยอดนะคะ ที่สั่งไปเป็นกาแฟของกิฟฟารีนนะคะ สั่งมา3แพ็คนะคะ ชอบผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ดื่มประจำเลยนะคะ กาแฟของกิฟฟารีนตัวนี้นะคะ ตัวครีม ตัวครีมตัวนี้ลาเต้ลาเต้นะคะ ก็เพราะว่าที่สำคัญเลยมันก็คือ no sugar ด้วยนะคะ ก็คือ เรียกว่าสารให้ความหวานของเขานี่ก็คือเขาเรียกว่าควบคุมน้ำตาลนะคะเนี่ยไม่มีคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ ชอบมากๆนะคะ และอย่างหนึ่งสั่งกับเพจ สั่งกับ ร้านใน Lazada นะคะ ใน Lazada หรือ Shopee นี่แหละจำไม่ได้นะคะ เข้าไปสั่งอยู่นะคะ ก็ส่งจริงค่ะ ส่งจริงนะคะ ส่งจริง ถือว่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดื่มเพื่อสุขภาพนะคะ และที่สำคัญได้ของแถมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ